สวัสดีครับชาวราศีธนู เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เรามาดูดวงกันนะครับว่าปี 2553 ปีเสือเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเสือจะดุหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเสือกินปลาหรือว่าจะเป็น Pink Panther หรือว่าจะเป็น tiger จะเป็นเสือแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอิทธิพลของไพ่เจ้าชายดาบแล้วก็ไพ่ดึงเหรียญเดือนมกราคมกุมภานี้ เริ่มต้นปีก็มีข่าวดีซะแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแล้วก็การงานจะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาแม่ทำให้รู้สึกสดชื่นหัวใจและที่สำคัญที่สุดมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้วยความรักยังเป็นกำลังใจให้อีกอะไรจะดีขนาดนี้เนี่ยและก็ที่สำคัญถ้ามีโอกาสตั้งแต่ต้นปีเลยควรจะบูชาพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับขอพรตั้งแต่ต้นปีเพื่อที่เราจะได้ทำอะไรแล้วสำเร็จสำเร็จสำเร็จเดือนกุมภามีนาต้องระวังสุขภาพร่างกายเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อเหน็บชาเคล็ดขัดยอกนิ้วซ้นรวมไปถึงตกหมอนนอนตกเตียงหกล้มแล้วก็บาดแผลต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีอาจารย์คฑาเป็นห่วงส่วนอิทธิพลของไพ่6ถ้วยในช่วงของเดือนเมษาแล้วก็7คทาในช่วงของเดือนพฤษภานั้นจะทำให้ความรักมีความสุขแถมยังจะได้แรงสนับสนุนจากครอบครัวหรือผู้ใหญ่ส่งเสริมแต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องงานจะมีแรงกดดันเพราะฉะนั้นต้องแบ่งเวลาให้ถูกทั้งเรื่องรักเรื่องงานรวมไปถึงเรื่องของการเรียนด้วยนะครับมิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้การลงทุนมีเกณฑ์โดดเด่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจที่ดินการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้านต่างประเทศการลงทุนที่เกี่ยวกับธุรกิจบริการและก็โรงแรมส่วนในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาจะสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับการงานบ้างช่วงนี้ต้องดูแลเอาใจใส่งานเป็นพิเศษแล้วก็ที่สำคัญอย่าเข้าทำงานสายหรือลาป่วยบ่อยๆมิฉะนั้นช่วงนี้อาจจะโดนภาคทัณฑ์จะหาว่าอาจารย์คฑาไม่เตือนงานราชการทหารตำรวจจะมีแรงกดดันเล็กๆน้อยๆและต้องระมัดระวังเรื่องของบัตรสนเท่ แต่ในเรื่องของความรักดูเหมือนว่าชาวราศีธนูนั้นจะค่อนข้างโชคดีเป็นพิเศษช่วงนี้ที่เหงาเปล่าเปลี่ยวใจก็จะมีคนถูกใจเข้ามาหาในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาอิทธิพลของไพ่10ถ้วยและไพ่คู่รักแม้จะมีเรื่องวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องงานแต่เรื่องการเงินยังคงมีความมั่นคงและก็มีสภาพคล่องชาวราศีธนูจัดการการเงินได้อย่างลงตัวทีเดียวแถมยังรู้จัก manage หรือจัดการเงินหน้าหลังรวมไปถึงภาวะการเงินและก็เงินออมได้อย่างดีเพราะฉะนั้นจะทำให้ในช่วงเวลานี้แม้จะต้องใช้เงินมากแต่ก็ถือว่าไม่ขาดมือครับอิทธิพลของไพ่10ถ้วย ยังมีโชคลาภลอยฟุกๆมาทำให้เป็นกำลังใจและที่สำคัญที่สุดคือการเดินทางและงานด้านต่างประเทศจะทำให้มีความก้าวหน้าและโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงของเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมอิทธิพลของไพ่1คทาและไพ่8เหรียญชาวราศีธนูจะมีการเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นงานใหม่ที่ยังไม่มีงานทำหรือยังอยากจะลงทุนใหม่ๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเลยทีเดียวครับนอกจากมีผู้ใหญ่ส่งเสริมแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยยังมีกำลังและก็ยังมีความคิดความอ่านที่จะทำเป็นช่วงเวลาที่มีพลังค่อนข้างมาก ไพ่8เหรียญบอกว่าต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองเกี่ยวกับช่องท้องกระเพาะอาหารและก็ลำไส้เดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมมีเกณฑ์ได้ลาภลอยฟุกๆหรือเกี่ยวกับที่ดินหรือว่าทรัพย์สินหรือว่าอาจจะเป็นรถเป็นบ้านหรือว่าเป็นทรัพย์สินบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถูกใจจากตัวเราเองแล้วก็จากความสามารถของเราเอง2เดือนนี้ถ้ามีโอกาสควรที่จะไปบูชาพระศิวะหรือขอพรหรือขอบารมีจากพระศิวะเทพเพื่อให้สิ่งที่เราคิดเอาไว้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการสอบการแข่งขันการศึกษาและการงานด้านต่างประเทศรวมไปถึงเอกสารสัญญาคดีความต่างๆปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของชาวราศีธนูถ้ามีโอกาสอยากให้เลือกสวมสีเสื้อสีส้มสีชมพูสีอิฐสีโอรสสีเหลืองสีทองจะดึงพลังชีวิตนำพลังชีวิตเข้ามาสู่ตัวเองและสำหรับอัญมณีที่ดีคือทับทิมและมรกตส่วนเลขที่เป็นมงคลและนำโชคให้กับเราก็คือเลข6เลข2และเลข8และนี่คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในปี 2553 เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับ